สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ผลอุ่นเครื่องไม่เป็นใจทีมชาติไทยหล่น3อันดับอาร์เจนตินาพังงาดเบอร์1ของโลก แรงกิ้งเดือนเมษายน สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่านะครับเปิดเผยอันดับโลกแรงกิ้งประจำเดือนเมษายนปี 2566 ซึ่งนับเป็นการประกาศครั้งแรกในปี 2023 ปรากฏว่าทัพช้างศึกทีมชาติไทยที่เพิ่งพ่ายรวดในการบุกไปอุ่นเครื่อง2เกมที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์ในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาร่วงตกมาถึง3อันดับจาก111ล่วงลงมาอยู่อันดับที่114ส่วนทีมชาติอาร์เจนตินาเจ้าของแชมป์โลกขึ้นมารั้งเบอร์1ของโลกอย่างเป็นทางการแล้ว เมื่อวันที่6เมษายนนะครับสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าออกมาประกาศแรงกิ้งโลกฟุตบอลชายประจำเดือนเมษายนปี 2566 โดยผลงานในเดือนที่ผ่านมา ทัพช้างศึกทำผลงานไม่ดีนะครับโดยพ่ายแพ้ไป2เกมประกอบไปด้วยไพ่ซีเรีย 1-3 และแพ้ต่อสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ 2-0 ทำให้คะแนนได้ติดลบและแรงกิ้งหล่นจาก 111 ลงไปอยู่ที่ 114 ตอนนั้นทีมชาติเวียดนามครับที่ไม่ลงอุ่นเครื่องในช่วงฟีฟ่าเดย์อันดับขึ้นมา1อันดับจากอันดับ 96 ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 95 ของโลกส่วนแชมป์โลกครั้งล่าสุดอย่างทีมชาติอาร์เจนตินาแซงทีมชาติบราซิลมารั้งอันดับที่1ของโลกแทนแล้วเรามาดู5อันดับแรงกิ้งโลกกันหน่อยครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างอันดับที่1ของโลกอาร์เจนตินา อันดับที่2ของโลกฝรั่งเศสอันดับที่3ของโลกบราซิลอันดับที่4ของโลกเบลเยียมอันดับที่5ของโลกอังกฤษ เรามาดูอันดับที่5แรงกิ้งของเอเชียนะครับอันดับที่1ญี่ปุ่นส่วนอันดับโลกอยู่ที่เบอร์20ของโลกอันดับที่2อิหร่านอันดับโลกอยู่ที่เบอร์24ของโลกอันดับที่3เกาหลีใต้อันดับโลกเบอร์อยู่ที่27ของโลกอันดับที่4ออสเตรเลีย อันดับโลกอยู่ที่เบอร์29ของโลกอันดับที่5ซาอุดิอาระเบีย อันดับโลกอยู่ที่54ของโลก อันดับแรงกิ้งในอาเซียนนะครับอันดับที่1เวียดนามลำดับที่95ของโลกอันดับที่2ไทยอันดับโลกอยู่ที่114ของโลกอันดับที่3ฟิลิปปินส์อันดับโลกอยู่ที่136ของโลกอันดับที่4มาเลเซียอันดับโลกอยู่ที่138ของโลกอันดับที่5อินโดนีเซียอันดับโลกอยู่ที่149ของโลกอันดับที่6สิงคโปร์อันดับโลกอยู่ที่156ของโลกอันดับที่7เมียนมาอันดับโลกอยู่ที่160ของโลกอันดับที่8กัมพูชาอันดับโลกอยู่ที่176ของโลกอันดับที่9สปป.ลาวอันดับโลกอยู่ที่188ของโลกอันดับที่10บรูไนอันดับโลกอยู่ที่191ของโลกและอันดับที่11ติมอร์เลสเตอันดับโลกอยู่ที่196ของโลกหมายเหตุนะครับ ลำดับในวงเล็บคือการจัดอันดับโลกครั้งสุดท้ายในวันที่22ธันวาคมปี 2565 ก็คือปีที่แล้วนะฮะ ไทยของเรานะครับผลงานไม่ดีล่วงลงมาอยู่ที่อันดับที่114ของโลกจากเดิมอยู่ที่111ของโลกนะครับ อาร์เจนตินารอ 6 ปี ไทยมี1สถิติมากสุดฟีฟ่าแรงกิ้งรอบนี้ มากสุด 1 สถิติ สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าออกมาประกาศอันดับแรงกิ้งฟีฟ่ารอบเดือนเมษายนสำหรับทีมชาติต่างๆที่เป็นสมาชิกของฟีฟ่าทั้งหมด 211 ชาติ อย่างที่ทราบกันก่อนหน้านี้นะครับว่าทีมชาติไทยลงอุ่นเครื่อง 2 เกมพ่ายกับซีเรีย 1-3 และ UAE 2-0 ทำให้อันดับในแรงกิ้งฟีฟ่าล่วงหล่นลงมา 3 อันดับจากอันดับที่ 111 ไปเป็น 114 นะครับซึ่งสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าก็ได้ออกมาเปิดเผยสถิติที่น่าสนใจในการจัดอันดับแรงกิ้งฟีฟ่ารอบนี้หลากหลายประเด็น 1. ไทยได้ลงแข่งขันมากที่สุดจำนวน 10 เกม 2. ทีมชาติอาร์เจนตินาก้าวขึ้นมารั้งอันดับที่ 1 ของโลกในรอบ 6 ปี 3. สหรัฐแอฟริกากลางเก็บแต้มได้มากที่สุด 28.72 คะแนน 4. สหรัฐแอฟริกากลางขยับอันดับ 10 อันดับ 5. แคเมรูนเสียแต้มมากที่สุดลบ 29.09 คะแนน 6. แคเมรูนอันดับร่วงมากที่สุดถึง 8 อันดับ โดยการคิดคะแนนจัดอันดับแรงกิ้งฟีฟ่างวดนี้จะดูผลงานจากการแข่งขันตั้งแต่วันที่ 22 ธันวาคม ปี 2565 จนถึงฟีฟ่าเดย์ช่วงมีนาคมปี 2566 อีกทั้งยังมีการคิดคะแนนจากการแข่งขันทัวร์นาเมนต์แมตช์ต่างๆที่มีการยื่นเรื่องไปให้กับทางฟีฟ่ารับรอง ในส่วนของทีมชาติไทยที่ลงเล่นถึง 10 เกมมีการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รายการ AFF 2022 นะครับ เหลือทีมเดียวที่จะแซงบุรีรัมย์ขึ้นเบอร์ 1 ของโลก บุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่จากประเทศไทยต้องหยุดสถิติไร้พ่าย 32 นัด หลังบุกไปพลิกพ่ายต่อทรูแบงคอกยูไนเต็ด 3-4 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ แต่บุรีรัมย์ยังคงจารึกชื่อเป็นทีมล่าสุดที่มีสถิติไร้พ่ายยาวนานที่สุดเป็นอันดับที่ 1 ของโลก ก่อนหน้านี้บาร์เซโลนาและกาลาตาสลายเพิ่งจะถูกหยุดสถิติไร้พ่าย เดี๋ยวตอนนี้เหลือเพียงทีมเดียวเท่านั้นที่จะลุ้นเบียดแซงหน้าบุรีรัมย์นั่นก็คือกาโกโชติกทีมของอังเก้ปอสเตโคโกอดีตเจ้านายเก่าของโกอุ้มธีรทรบุญมาทันที่ตอนนี้ทำสถิติไร้พ่ายยาวนานติดต่อกันถึง 20 แมตช์ซึ่งตามหลังบุรีรัมย์มากถึง 12 นัด โปรแกรมนัดต่อไปของกาโกโชติกจะทำศึกซุปเปอร์บิ๊กแมตช์นะครับพบกับกาโกเรนเจอร์ในวันที่ 8 เมษายนนี้ จับตามาโกโตะเทคุรุโมริกุนซือท็อปของญี่ปุ่นโผล่ในประเทศไทยคุมทัพช้างศึกหรือไม่ งานนี้แฟนบอลชาวไทยจับตาสถานการณ์เลยนะครับทัพช้างศึกชุดใหญ่ให้ดีๆโดยจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หรือไม่ เมื่อจู่ๆแฟนบอลชาวไทยจับภาพของมาโกโตะเทคุรุโมริกุนซือระดับปรมาจารย์จากญี่ปุ่นโผล่สนามในไทยลีกที่ประเทศไทย เขากำลังจะเข้ามารับงานที่ไทยหรือไม่ซึ่งมาโกโตะเทคุรุโมริสร้างผลงานอย่างยอดเยี่ยมกับสโมสรบีจีปทุมในช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมา ที่สำคัญนะครับเขาเป็นกุนซือที่ร่วมกับอากิระนิชิโนะอดีตกุนซือทีมชาติไทยและฮาจิเมะโมริยาสึซึ่งตอนนี้เป็นหัวหน้าโค้ชทีมชาติญี่ปุ่นในปัจจุบันพาทีมชาติญี่ปุ่นชุดใหญ่ไปลุยศึกฟุตบอลโลกมาแล้วซึ่งทีมชาติไทยชุดU20 ปีเพิ่งจะเปลี่ยนมาใช้ Japan Way จับตาดูช้างศึกชุดอื่นๆด้วย อาจจะมีกำลังการเปลี่ยนแปลงเป็น Japan Way หรือไม่ เจลีกเกมแรกบุกลังกัมบะโอซากะเตรียมชมชนาธิปสงกระสิน comeback ตัวจริง โทรุโอนิกิงานนี้ยอมชนาธิป แฟนบอลชาวไทยเตรียมชมนะครับชนาธิปสงกระสินแนวรุกทีมชาติไทยประเดิมเกมแรกของเดือนเมษายนบนเวทีเจลีกญี่ปุ่นหลังได้พักเกือบเต็มเกมจากเกมฟุตบอลถ้วย YBC ลูวันคัพ 2023 ที่เสมอกับอุระเรดไดมอนด์ไป 0-0 โดยเกมดังกล่าวชนาธิปลงสนามมายืดเส้นยืดสายเพียงแค่10 นาทีช่วงท้ายเกม พร้อมกับแข้งตัวเก่าของญี่ปุ่นอย่างอากิฮิโร่ อิเอนางะ โดยเกมเจลีกแมตช์ที่ 7 ของฤดูกาลคาวาซากิฟรอนตาเล่มีคิวบุกเยือนถิ่นกัมบะโอซาก้าโดยมีความสำคัญกับโทรุโอนิกิเป็นอย่างมากต้องชนะสถานเดียว ถึงแม้แมตช์ที่ผ่านมาบุกไปเอาชนะซัปโปโรได้แต่ก็มาจากความผิดพลาดของแนวรับซัปโปโรล้วนๆเกมรุกยังเล่นกันไม่ได้อย่างหวังโทรุโอนิกิจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องใช้ชนาธิปเข้ามาสร้างความแตกต่างในเกมรุกตัวนี้เป้าหมายเดียวก็คือแชมป์เท่านั้นครับสถานการณ์ปัจจุบันคาวาซากิฟรอนตาเล่ลงสนามไป 6 นัดเก็บได้ 8 คะแนนรั้งอันดับที่ 11 ของตารางคะแนนงานนี้ชนาธิปจะเข้ามารับบทเพลย์เมเกอร์เป็นโอกาสครั้งสำคัญที่ชนาธิปต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาเหมาะสมที่จะเป็นตัวจริงของทีมชุดใหญ่ไม่ใช่ตัวจริงของทีมชุดสำรองอีกต่อไป เตรียมชมชนาธิปกันให้ดีๆนะครับแนวรุกทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับกัมบะโอซาก้าในวันอาทิตย์ที่ 9 เมษายนตามเวลาประเทศไทย 13.00 น.แข่งขันกันที่สนามพานาโซนิกสเตเดียมอุชิตะ ในสถานการณ์ฟรอนตาเล่ที่กำลังมีเกมรุกที่ถึงต่างตันชนาธิปจะสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้แน่ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 7 เมษายน